คลิปนี้เอาแนวทางหวยลาวพัฒนาของอาจารย์เอจักรพรรดิมาฝากทุกคนให้ทุกคนลองติดตามดูค่ะ อาจารย์เอจักรพรรดิปล่อยมาแล้วหวยลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด อาจารย์ให้ชุดวินมาสองชุด ใครชอบวินตัวไหนก็วินตัวนั้นได้เลยนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะทุกคน อาจารย์ใจดีแจกมาทุกงวดนะคะ แต่ว่าเราต้องไปวินนะคะทุกคน เราต้องวินกันเอง ใครชอบตัวไหนก็จับวินตัวนั้นได้เลยค่ะ อาจารย์ให้มาสองชุด ชุดวินมีห้าเจ็ด สองตัว สามตัวมีแปดสองสามค่ะ ทุกคนอยากวินตัวไหนก็วินตัวนั้นได้เลยนะคะ
ตำราอาจารย์วางไว้ให้ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม ตัวหรือ สอง ตัว แม่เอาจับคู่ได้เลยสำหรับใครที่ชอบเหมือนกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์มาว่ารับโชคอยากถูก สาม ตัวตรงให้กดแชร์ สาม แชร์ วันนี้จะถูก สาม ตัวตรงกับอาจารย์